ผู้บ่าวจังไหนจังทุ่มมัน
คนหล่อๆน่ะ
หน้ารอรอขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เพื่อใส่หนาเวทอยู่หนาเวทีแม่ ว่าแม่นขอยจะได้ลูกเคยเราบ่บัด
ได้สี่พันแล้ว ได้สี่พันแล้วนี่ไง
ผู้บ่าวทุ่มหนาเวทีบางแน่ได้เงินตั้งสี่พันคุณนะ
ไอ้
ดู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 
ไอ้ผู้บ่าวมาจีบหลานเฮาเฮ็ดจังไดนี่
ผู้บ่าว ผู้บ่าวผู้บ่าวจังไหนจังทุ่มมัน
คนหล่อๆน่ะ
หน้ารอรอขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
เขาให้หนูแล้วห้าพันเขาเดินไปนู่นแล้ว
เออ ห้าพันเลยน่ะ
เฮ็ดได
เบิ้งเบิ้ง
เออได้ได้เลย
เบิ้งลูกสาวข่อยมากเบามากเบาจังไหนไปจับมือกับผู้บ่าวจังไหนจังเขินขึ้นมา
อื
โอ้ยผู้บ่าวทุ่มไปเท่าไหร่นี่ทุ่มหาห้าพันแล้วเนี่ยผู้บ่าว
พันช่วงช่วงช่วงมันคอนเสิร์ตให้พันหนึงเป็นหกพันแหละ
แล้ว หกพันแล้วนี่
ให้ตังไปทำฟันไง ปังมากวันนี้ของปังมาก
เข้าแล้วสองเดี๋ยวนี่นี่เงินผู้บ่าวดิเงินผู้บ่าวดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้ยอยากซื้อว่าอายดิเนาะ
ถูกเลขนะก็ไม่ปานนั่นสองสามสี่ห้าตาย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 นี่ เอาแต่เช้านี่ก็ว่ามันได้หน่อยๆแรงนี่พอต้องได้กินเนื้อย่างสองกิโลเป็นย่างตำเด้อ โอเค
นี่มา มาละพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยเพิ่นบอดหน่อยเพราะว่าหมานแต่พี่น้อง โอ้ยเพิ่นหมานคักพุ่นนี่ ขึ้นแต่ล่าได้ก็ทิปหาพันพี่น้อง โอ้ยตาสอนหลาย
ถ้าพระอาจารย์มีถ่ายรูปไม่หลานค่ะ พระอาจารย์มีถ่ายรูปที่ศาล หนูนั่งลง
อ๊ะอายตัวจริงเพิ่งเคยเห็นพี่น้องพระอาจารย์มาหา
เดี๋ยวเบิ่งเรื่องเวทีจะไปเป็นไผเนาะ บ่แม่นมันภาพภาพภาพอยู่บ่จักมันคือม่วงอ้าย
ถ่ายรูปกับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ว่าตัวจริงเพิ่งเคยเห็นพี่น้อง
นี่เบา โอ้ยเก่งเนี่ย ถ่ายภาพนี่อาย เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ โอ้โหโอ้เป็นเก่งเลยว่าอ้าวได้ครับได้ครับเจริญเจริญ
ให้ทิปอีกพี่น้องพันหนึ่งโอ้สาธุครับสาธุ
อาจารย์ท่านได้ให้ไง
มานมาน
มันหมาน
พระอาจารย์ว่า อายุสิบสองปีหาเงินในป่านนี้เก่งหลายพี่น้อง
ดีใจ
ดีใจหลาย ดีใจหลายพี่น้องยาดีใจหลาย
ดังบัดนี้ล่ะดังบัดนี้ล่ะหัวร้อนๆให้เกียรติขนาดร่างเสีย ดังแท้ล่ะ
ดังแท้ ดังของเก่าล่ะครูเอ้ย ดังของเก่าพี่น้อง นี่ คุณน่ะ โอ้ยมานมานพี่น้องอีหลาหน่อย เตล่า
นี่ละจ้าที่ได้ไปยื่นคอสอจ้า
คุณยาก็ดีใจพี่น้องยาก็ดีใจน้ำลายไหลพี่น้อง
ไพ่บางนั้นก็จะบางนั้นทะลุไปนะ ไปไพ่ของ
พี่มันบ่ให้ด้านหลังด้านหลังมันบ่ให้แน่นอน เอาผ้าไปได้กับแบบร่วมมือใจล่ะเพื่อ เพื่อ พระพุทธรูปหลักฐานกันหน่อย
พระอาจารย์ไทยลูกกับอีหลาพี่น้อง ได้ติดต่ออาจารย์พร้อมพันหนึ่งพี่น้อง
เอาขยะออกให้นะไว้
เป็นผู้หูผู้ดีเด้อหล่าเอ้ย มีแต่คนหาคนแพงพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยมมันออกให้
เปลี่ยนคนสวยมาท้ายน้ำกัน ท้ายน้ำกัน เอาตีไปพันพันนึงเนี่ย
เอาตีไปเพื่อนพันหนึ่ง โอ้ยหมานให้พี่น้องเศร้านี่
โอ้พระตือนี่ลูก พระอาจารย์ใจดีด้วยนะลูกพระอาจารย์ด็อกเตอร์นะ
ครับผม
มาแม่หลวงพ่อ ขันแล้วยามมาขันแล้วยามมาได้หลายคนนี้ ยามมา
ขันเอายามมาหลายคนนี้พี่น้องพระอาจารย์มาได้เอายามมา มานครับพี่น้องเศร้านี่ครับผมอีหลาหน่อยได้ติปนาห้าน กับพระอาจารย์ให้อีกพันหนึ่ง
ได้มาหลวงพ่อ
สอนข้อมาข้อแพงพี่น้องหลายครับผม
ขอพระอาจารย์ยืนกลาง
พระอาจารย์ยองว่า อายุสำนีหาเงินได้สำนี เก่งหลายพี่น้อง โด่งดังปังๆพี่น้อง
ไม่อยู่ห่างอยู่ไว้
คุณย่านะครับผม